ดูนะพอเอาพรมออกแรงมาขึ้นมากี่ตัวนะ ตัวเสียเงินหมื่นกว่าบาทดีกว่าต้องไปนั่งแบบดาวใหม่ผ่อนใหม่มันเหนื่อยนะครับเงินไม่ใช่ใบไม้ครับน้อง
ครับ เอ้ยก่อนจะบอกอะไรบอกเลย
วันนี้เรามาจูน MU-X 3.0 บน dyno นะครับผมเป็นรถเดิมๆ standard เลยนะครับให้ดูห้องเครื่องเทอร์โบเดิมทุกอย่างเดิม standard เดิมหมดเลยนะครับก็รุ่นนี้แรงม้าก็จะขึ้นประมาณ 60 ตัวนะครับผมประมาณนี้ก็รายละเอียดรอบข้างด้านรอบรถนะครับก็จะมีเป็นล้อยางที่ลูกค้าเปลี่ยนมานะครับ ล้อใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่ายางบางลงนะครับก็คาดว่าน้ำหนักน่าจะเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็นอกนั้นเป็นเดิมๆ standard หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาวัดแรงม้ารถเดิมกันก่อนนะครับว่า แรงม้ารถเดิมที่ล้อเนี่ยจะมีแรงม้าเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ปรับจูนด้วยกล่อง Ultra Boost เพื่อที่จะให้ได้แรงม้าสูงสุดแบบปลอดภัยแต่บอกก่อนนะครับว่าวิธีการจูนของผมคือผมจะไม่จูนเค้นไม่เค้นแรงดันไม่เพิ่ม boost เทอร์โบแล้วก็ไม่ได้เพิ่มอัตราการยกหัวฉีดให้มันนำหน้า boost เทอร์โบไปจนเกิดควันดำคือหลักๆคือผมเน้นแรง เน้นจูนไม่เค้นเน้นใช้งานเน้นประหยัดแล้วก็ต้องไม่มีควันดำอะไรแบบนี้อันนี้คือสไตล์ผมเพราะว่าผมมองว่ามันเหมาะสำหรับรถบ้านหนึ่งคือการจูนไม่เค้นเนี่ยลูกค้าสามารถซิ่งได้ใช้ได้ตามใจชอบไม่ต้องมานั่งกังวลว่าขับไปไหนมาไหนแล้วกลัวรถจะมีปัญหาอะไรเงี้ยเวลาใส่กล่องของ ECU Shop ไปเนี่ยที่ผมจูนเนี่ย การสึกหรอเนี่ยก็จะเท่ากับรถเดิมของ standard ที่ไม่ได้ติดตั้งกล่องเลยนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่แบบผมให้ความสำคัญที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแรงม้ารถเดิมที่ล้อเท่าไหร่เดี๋ยววัดแรงม้าก่อนนะครับและหลังจากนั้นก็ค่อยมาดูเรื่องของส่วนต่างแรงม้าแล้วก็มาดูแรงม้าปลายทางนะครับผมรุ่นนี้ขึ้นอยู่แน่นอนแรงม้าปลายทางขึ้นอยู่แน่นอนรับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ ก็ไม่แนะนำนะครับแนะนำว่าให้ใช้พรมก็แบบชั้นเดียวไปเลยเลือกซื้อพรมดีๆไปเลยเพราะว่าผมเห็นแบบชอบใส่พรมซ้อนกันอันตรายครับเป็นห่วง อันนี้ก็เมื่อกี้นี้เราวัดแรงม้ารถเดิมออกมานะครับได้166ตัวเรากำลังจะลองวัดรันที่2นะครับสำหรับแรงม้ารถเดิมโดยปกติเนี่ยแรงม้ามันก็จะบวกลบกันอยู่ประมาณ2ตัวครับคาดเข็มขัดหน่อย อยู่บนไดโน่ต้องคาดเข้าใจไหมเสียงมันดัง
ครับ อ๋อไม่ได้อันตรายเสียงดัง
ช่วง power band ในการวัดเราก็จะวัดประมาณ 2,000 รอบไปจนถึง 4,000 รอบครับ
ครับ
ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเรากดวัดตอนไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกียร์ออโต้เรากดวัดบางทีมันนึกดาวเองให้นะครับ อันเนี้ย ดูนะพอเอาพรมออกแรงมาขึ้นมากี่ตัวนะ6ตัวจาก166เป็น172อ่ะคิดสภาพดิแค่เอาพรมออกเนี่ยลดแรงขึ้นแล้วและได้แรงม้า6ตัวแล้ว
อืม
นะครับก็อ่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะเปิดกล่องเริ่มจูนกันเลยครับ เดี๋ยว insert เวอร์เกิน
เริ่มปรับจูนกันเลยครับ
มาลองรันแรกเลยได้กี่ม้าครับ
ครับผม
ข้อดีของการจูนกล่อง Ultra Boost นะครับดูครับมันมี Analyze เราสามารถดูได้ว่าแรงดันเยอะเกินไปไหม boost เทอร์โบเยอะเกินไปไหมนะครับ อัตราการยกหัวฉีดตรงนี้นั่นเยอะเกินไปไหมดู มีกราฟออกมาให้ดูแบบเป็นรูปธรรมนะครับเท่าไหร่
ดอกแรกล่อไป230กว่าครับพี่
239ใช่ปะ
ใช่ครับพี่
ตอนนี้แรงม้าที่เราได้มาเนาะ239ลบ172 67ตัวแล้ว อันนี้คือแค่ run แรกนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ ผมเพิ่งแบบใส่ไฟตั้งต้นเข้าไปเฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะจูนแบบ real time เนี่ยดูไปแล้วเราคือเราค่าที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ย ดูว่าตรงไหนเพิ่มได้ ตรงไหนควรลด แล้วดีกับรถทำให้รถแรงขึ้นประหยัดขึ้นอะไรเงี้ย เราก็มาปรับปรุงที่หน้าตารางจูนของเราได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะได้รู้ด้วยว่าพอเราจูนไปแล้วอะกราฟแรงม้าครับ มันดีขึ้นไหมสวยขึ้นไหมมีจุดบกพร่องอะไรตรงไหนไหม อันนี้ก็เป็นข้อดีของการจูนรถบน dyno นะครับ ซึ่งการขึ้น dyno เนี่ยเราแถมให้ลูกค้าฟรีๆไม่ได้คิดตังค์
พูดถึงลูกค้าที่แบบว่าขับรถเก่าๆแล้ว
อ๋อ
อยากเปลี่ยนรถใหม่แต่ว่าไม่อยากใช้เงินเยอะ คือจริงๆใส่กล่อง Ultra Boost ก็คุ้มค่านะ
ถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องโฉมรถ
อืม
มีปัญหาแค่ว่ารถคันที่ใช้อยู่มันไม่แรง อยากได้รถใหม่เพราะแรงขึ้นนะ
อืม อืม
ไม่เสมอไปบางทีรถใหม่ไม่ได้แรงกว่ารถเก่านะครับพูดตรงๆ
ถูกครับ
รถปีประมาณ 2016 ก็แรงมาน้อยกว่านี้แค่
อ่า
10 ตัว
อืม
ซื้อรถใหม่ไปก็ไม่ได้แรงขึ้นนะครับเต็มที่วัดแรงม้ารถเดิมมันอาจจะอยู่ประมาณ
อืม
150 160 ก็น้อยกว่านี้ 10 ตัวก็ไม่ได้แรงขึ้น สู้เอารถคันเก่าที่มีอยู่ครับ ก็มาใส่กล่องอย่างคัน 3,000 คันนี้ก็ต้องมีขึ้น 70 กว่ามาแน่นอนอยู่แล้ววันนี้จบสวยแน่นอนอะ
อ่า ครับ
อะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าเสียเงินหมื่นกว่าบาทดีกว่าต้องไปนั่งแบบดาวใหม่ผ่อนใหม่มันเหนื่อยนะครับเงินไม่ใช่ใบไม้ครับทุกคน
ครับ แต่จริงจริง
มา
ก่อนจะบอกคนอื่นบอกตัวเอง
<laughs>
ฮะพี่อะไรนะ
ไม่ได้ เราจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ เงินไม่ใช่ใบไม้ครับทุกคน แม่พูดอย่างนี้ตลอดเลยเมื่อก่อน เขาบอกเงินไม่ใช่ใบไม้อ่ะใช่แน่นอน นี่ก็เป็นอีกข้อดีของกล่องพ่วงครับจู real time คือมันสามารถปรับเปลี่ยนไฟล์จูนได้ภายในแป๊บเดียว ใช้เวลาไม่นาน คือจูนไปขับไปอ่ะทำได้นะขนาดนั้น ทุกย่านรอบมันจะดีที่สุดแบบจริงๆอะครับ ผมใช้เวลากับมันได้ มันไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่ามันคือ real time แล้วก็ที่ผมจูนแรงไร้ควันได้ก็เพราะหน้านี้เลย boost เทอร์โบเยอะก็จ่ายน้ำมันเต็ม 100% boost เทอร์โบไม่มีผมก็จ่ายน้ำมันน้อยๆนี่ก็คือเป็นเหตุผล
อืม
ถ้ามันไม่ติด boost รถมันไม่มี boost ก็น้ำมันน้อยๆอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยเรื่องความประหยัดได้แบบพอสมควรเลยนะครับผมโอเคมาวัดแรงม้า run ที่2ครับ เดี๋ยวดูว่ารถควันไปจะแรงขึ้นหรือเปล่า เมื่อกี้มันมีควันเยอะเกินไปนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีข้อดีหนึ่ง รถที่มีควันไม่ใช่แรงเสมอไปนะทุกคน 240เนี่ยลดควันไปลดแรงขึ้นเลยได้ม้ามาตัวนึง ฟรีๆโดยที่ ควันไม่ดำพอควันไม่ดำก็คือใช้น้ำมันน้อยลงก็คือประหยัดขึ้นนะถูกไหมโดยที่รถแรงขึ้นโหแล้วกราฟอย่างสวย เดี๋ยวเราลองลดอัตราการโยกฉีดออกไปอีกนะครับ ว่ามันจะแรงขึ้นอีกไหมบางทีลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่ครับ ใช้รถ แล้วไม่แรง แต่ก็ไม่กล้าทำเพิ่มเพราะว่ารับข่าวร้ายรับข่าวเสียมาเยอะว่า ไปทำนู่นทำนี่แล้วรถจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่ได้เข้าข้างตัวเองแต่จะบอกว่าถ้าเจอคนที่ทำเป็นนะไม่ต้องกังวลซิ่งได้ใช้ได้ตามปกติเลยนะครับอย่างอันเนี้ยเราจูนแบบ real time รู้ limit นะครับ แล้วก็เราจูนไป dyno มันก็จะได้แรงม้าสูงสุดด้วยแบบปลอดภัย อ่ะ run นี้แรงขึ้นแล้วแต่ว่า ขอวัดใหม่อีกทีหนึ่งเมื่อกี้กดส่งค่านะครับโอเค ลด อัตราการยกหัวฉีดลงไปแรงม้าก็ยังไม่ร่วง
อ่า
นี่ก็คือยังเป็นข้อดีอยู่อ่ะทุกคน เมื่อกี้ครับ ลดอัตราการยกหัวฉีดลงอีกนะครับผม ไฟล์ที่ใช้ตอน run ที่หนึ่งเคยทำให้รถอีกคันหนึ่งแรงที่สุด แต่พอทีเนี้ยเอามาใส่รถคันนี้ไม่ได้แรงที่สุดแถมมีควันด้วย แล้วเราก็ลดอัตราการยกหัวฉีดลงไปคือเราตั้งใจจะให้มันไม่มีควันแต่สิ่งที่มันได้มาเพิ่มจากการที่เราจะให้รถคันนี้ไม่มีควันคือแรงม้ามันเพิ่มขึ้นตอนนี้มัน243แล้วด้วยนะใช่ นี่ยังไม่ได้ลงไปฉีดน้ำ ตามท่ออินเตอร์ตามอินเตอร์คูลเลอร์เพื่อให้อากาศมันเย็นนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวแรงม้ามันจะเพิ่มขึ้นอีกได้อีกนะครับเพราะว่าเวลารถมันวิ่งอยู่บนถนนนะอินเตอร์คูลเลอร์มันคายความร้อนได้ดีกว่านี้แต่อันนี้คือมันไม่มีตัวช่วยมีพัดลมแค่ตัวเดียวไม่เพียงพอเดี๋ยวเราไป cool down มันลงนะครับ ทีนี้นะครับก็ <laughs> เราก็จะ
โอ้กดวางสายเข้าไปเลยเมื่อกี้ ฮัลโหลครับ
ถ่ายอยู่มันตัดต่อจริง
ขอโทษทีครับกดผิดครับ ลุงเตี้ยครับสั่งข้าวหน่อยครับ
คือเราถ่ายคลิปมันก็เลยตัดไป ที่สั่งข้าว
อ่าเอา
อย่างตอนนี้เราได้มาแล้ว71ตัว
อ่า
243กับ172
ครับผม
เดี๋ยวเราลองไป cooling
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวแรงม้าจะเยอะขึ้นนะครับ
ไม่ได้โม้
แล้วก็นี่กรองอากาศนี่ก็สำคัญนะครับควรจะเปลี่ยนให้ใหม่อยู่เสมอทำความสะอาดให้ สะอาดอยู่เสมอนะครับผมสาเหตุก็เพราะว่า กรองอากาศมันก็เหมือนจมูกเราที่เราใช้หายใจครับถ้าเกิดว่ากรองอากาศมันตันมันก็เหมือนมีคนเอามือมาอุดจมูกเราใช่ไหมเราก็ปอดเราหรือระบบทางเดินหายใจเรามันก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพรถยนต์ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่ากรองอากาศมันตันนะครับ เทอร์โบมันก็ไม่สามารถดูดอากาศได้ดีมันอาจจะทำให้สิ่งที่จะรับภาระหนักที่สุดก็คือแกนเทอร์โบ ไอเสียออกมาดันใบหลัง ใบหน้าต้องการตักลมแต่ตักได้ไม่ดี ทีนี้ภาระก็จะอยู่ที่แกนเทอร์โบ แกนเทอร์โบก็อาจจะขาดได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องโคตรระวังสำหรับรถเทอร์โบนะครับทำให้กรองอากาศเนี่ยมันใหม่อยู่เสมอนะครับผมตอนนี้ฉีดน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า run สุดท้ายจะได้แรงม้าเท่าไหร่นะครับผมคือเราอ่ะไม่ได้เอาน้ำเย็นมาฉีด เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ลดอุณหภูมิของอินเตอร์คูลเลอร์ ลงให้มันต่ำกว่าอุณหภูมิบรรยากาศตอนนี้ได้ เพราะว่าตอนนี้ที่น้ำมันถูกอยู่ตรงอุณหภูมิห้องตอนนี้มันก็อุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิห้องนั่นแหละนะครับ เราเพียงแค่ว่า cooling ตัวอินเตอร์คูลเลอร์ลงมาให้มันอุณหภูมิใกล้เคียงกันมากขึ้น นะครับ กับตัวอุณหภูมิของบรรยากาศนะครับผม ซึ่งการฉีดน้ำประมาณนี้พอฉีดเสร็จก็ทิ้งระยะเวลากว่าจะไปวัดแรงม้า จริงๆอินเตอร์คูลเลอร์มันก็เริ่มกลับมาร้อนแล้วแหละ ยังไงมันก็ไม่มีทางเย็นเท่ากับตอนวิ่งบนถนน เพราะว่าตอนวิ่งบนถนนน่ะมันมีลมปะทะอินเตอร์คูลเลอร์ตลอดเวลานะครับผม เรียบร้อยครับ ก็หลังจากที่เราใช้ไฟเดียวกันนะ แล้วก็ใช้น้ำเนี่ยฉีดที่อินเตอร์คูลเลอร์หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ได้มาอีก 3 แรงม้า จบที่ 246 แรงม้านะครับผม แล้วก็แรงบิดเนี่ยจบที่ 636 นิวตันเมตรเยอะพอสมควร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสรุปมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับผม เอา run ที่2เนาะ run ที่เอาพรมเท้าออก ก็ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นมา 74 แรงม้านะครับ จาก 172 เป็น 246 นะครับผม แล้วก็แรงบิดเนี่ยได้เพิ่มขึ้นมาอีก 210 นิวตันเมตร บอกเลยครับรุ่นนี้มันขึ้นเยอะ แรงม้าประมาณนี้ลูกค้าสามารถขับซิ่งได้ใช้ได้ตามปกติไม่ต้องกังวล รถรุ่นนี้เขามีช่วงในการจูนให้เราสามารถ จูนเพิ่มขึ้นได้เยอะพอสมควรประมาณนี้เลย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้มันเป็นวิธีจูนของผมด้วยประสบการณ์หรือด้วยโน้ตฮาวหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่แบบประสบการณ์ที่สั่งสมมาก็เลยมั่นใจตอบลูกค้าแบบนี้ได้ว่าผมสามารถทำได้ลูกค้าซิ่งได้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคันนี้มันเป็นรถเดิมๆ standard คือเราก็จะจูนให้มันอยู่ใน limit ที่ปลอดภัยนะครับผมประมาณนี้ใครที่อยากได้รูปแบบการจูนที่ปลอดภัยแบบนี้แรงไม่เค้นเน้นใช้งานแรงไร้ควันเน้นประหยัดแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ครับเบอร์โทร 0874088746 ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นลูกค้าจะขึ้น dyno เนี่ยก็ แถมให้ฟรีไปเลยนะครับขอแค่ว่าติดตั้งกล่องชุดใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับราคากล่อง Ultra Boost นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบต่อสายไฟเนี่ยอยู่ 9,900 บาทพร้อมติดตั้งพร้อมจูนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสายไฟตรงรุ่นเนี่ย 13,400 นะครับสายไฟตรงรุ่นเนี่ยจะมีแค่ ที่เป็นหัวฉีด IR นะครับ Revo IR New Fortuner ที่เป็นหัวฉีด IR คือปี 2020 ขึ้นไปเนี่ย ถึงจะราคา 14,400 นะครับก็คือแพงขึ้นกว่า 1,000 บาทเพราะว่าปลั๊กหัวฉีด IR ราคามันแพงนะครับผมใครสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไลน์กับ Facebook ของผมไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับสามารถคลิกไลน์เพื่อสอบถามโดยตรงหรือโทรก็ได้นะครับหรือคลิกลิงก์ Facebook ดูรีวิวว่ารถแต่ละรุ่นแรงม้าขึ้นกี่ตัวผมถ่ายลงทุกวันครับว่ารถแต่ละคันเนี่ยแรงม้าเพิ่มขึ้นได้กี่ตัวแต่ละรุ่นนะครับหรือถ้าเกิดว่า ขี้เกียจค้นหารถรุ่นของตัวเองที่หน้าฟีด Facebook ผมก็โทรถามได้เลย ผมตอบได้ทุกรุ่นนะครับผมยังไงฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้คลิปวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมเบสจูเนอร์ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ